เนื้อลายบักงามนึงเลยพี่น้อง ปลาเนื้อวากิวโลดเนาะ สายจุ
ว้า
ไม่ไหนพี่ลุงแซ่บบ่
โอ้ยสุดยอดเลย
สวัสดีจ้ามื้อันี้พบกับตั้มมี่
สวัสดีคร บ
btchannel คือเก่าค่ะมื้อนี้จ้าตั้มกับพ่อลุงปองค่ะมาตามคำเรียกร้องเพิ่นถามหาดูแห้งค่ะพาพ่อลุงเพิ่นไปใส่นะจ๊ะเนาะ
อ่า
สายจุสายเนื้อจ้ามื้อนี้มาเลยค่ะบรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะ มื้อนี้ขอโทษขออภัยสำหรับคนเพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินจุคือเก่าจ้าพี่น้อง มาค่ะมาจัดไปเลยพ่อลุงเฮาเอ้า
ฮะ แม่นแล้วบ่
ขาเชือกก่อนจักบาทอ่ะเจ้าขาเชือกก่อน
โอ้ย ว้า
กรึบ
ต้องฆ่ามันซะก่อนเด้
เออขาเชือกก่อน เป็นไงพ่อลุงหอนทองว่าบาปบ่
โอ้ยอ่าบ้านนี้จัดการเด้พ่อลุงสิจัดการเด้บ้านนี้น้ำลายมันไหลได้ยังนี่
อ่า จัดเลย จัดเลยพ่อลุง
เฮ็ดจังไดได้แดดลมลมตกจังซี่มาทงหน้ามันน้ำลายมันไหล
อืม เบิ่งลืมโซ่แจวค่ะ แจวข้นๆคือเก่าค่ะพี่น้อง
นี่ ผักกาดหินก็เก็บมาแต่สวนพี่ก้านบักใหญ่ พี่น้อง
ลายเนื้อค่ะสุดยอดแฮง
โอ้ คัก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 
ค่ะ มาจ้ะจัดไปพ่อลุงเฮา
แม่นหรอแม่นบ่
บอกมาละขี่นกมึงเนี่ยอืมเอาไปคำแรก
อ้าว
โอ้
หลานสาว สุดสวย ผู้ลุงก็ชอบคือกันของแซ่บของนัว
อื ม
อยู่ทงไฮ่ทงนาผักปลูกเองพี่น้องเอาอยู่สวนนี่แหละ
อืม แซ่บครับ
อืม อืม
มาละก็เก็บอะมาจากสวนเนาะ
อืม ข้างสวนบ่อึด
ฝากกิริว
อืมอืม อืม
เนื้อลายบักงามนึงเลยพี่น้อง ปลาเนื้อวากิวโลดเนาะ สายจุ
ว้า
ไม่ไหนพ่อลุงแซ่บบ่
โอ้ยสุดยอดเลย
อืม
ของแซ่บอีสานพี่น้อง
บรรยากาศดีแห้งค่ะพี่น้อง
อืม ทงไฮ่ทงนา ม่วนอย่างเดียว เบิ่งผักในเพียงโอ้
อืม
อากาศหินออกดังม่วน
อืม
บีขมขม จุ พี่น้องจุ เอาลูกเอาก่อน
เอาครับ
อืม เดี๋ยวทำพรุ่งดึกบนที่จากเด้
กันแท่หน้าไหม อืม
อืม
กันแท่หน้าคือแซ่บแบบลุง
ง่ายของแสบอีสานอย่างนี้แหละ ของกินบ้านเฮา
อืม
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 นี่ไง คักขนาด
ยอดยอด
เบิ่งอันซ่อนไล่เหนือแม่พี่น้อง
อืม
งามแห้งไหม ปั้น กันแท่หน้าจักบาทกันนะ
มา
อืม เข้าท่าค่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่าปานเรือ
อืม แกงอ่อนๆ
อืม อืม อืม
กินเนื้อต้องกินผักได้เยอะ ช่วยย่อยอย่างดี
อืม สะออนเสียงเขียดไหม
อืม
เฮ็ดแต่หน้าเนาะ อืม
ถือบรรยากาศครับ
พันเนื้อมาจักบาท
แดดลมลงตก
อืม สายจุ อืม เข้าท่า
เกี่ยวกันอุ้มอุ้มเลยว่ะ
อืม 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 นี่เด้อ
อืม อืมลูกหลานมาลาขี้นกใส่เข้าไป
อืม ของแซ่บกินแม่นบ่ซุมื้อ <laughs> เพิ่นว่า
<laughs> อืม
เนาะเพิ่นเนาะ
อืม คักหลาย
สะออนบรรยากาศบ้านเราค่ะ แบบ ตะเว็นตกดินเนาะ เสียงเขียด
เบิ่งกันนะเรียนคู่บักใหญ่กันนะคันแท่หน้า
อืม อืม แค่น่ะ
นั่งอยู่คันแท่หน้าเขียด
กินนังแท่น่ะ
ห้องแก๊ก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 
ขาเสื้อจักเบิดก่อน
โจ๊ะคันแท่หน้าง่วงมันนะ
อืม
อืม อืม
ตามคำเรียกร้อง
อืม
พี่น้องเพิ่นถามว่า พ่อลุงไปไสเนี่ย
อืม
จัดให้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เฮ้ย เขาท่าปานเรื่องว่ะ อันซ่อนไล่เนื้อไหมพี่น้อง เบิ่งค่ะปานเนื้อวากิวไหมแบบ สมราคาเพิ่นค่ะ พันเข้าไป พันมะระขี้นกเข้าไปจ้ะมะระขี้นกก็อยู่คิงหัวบ้านนี่แหละ เก็บเอามาได้สิบกว่าหน่วย อืม
จวดพี่น้องจวดคัก ผ้าขี้ริ้ว
อืมครับ
โอ้ย เอาหมดนี่ละ หัว ว้า เอาคักเอาคักนี่ตุ้ยมึงคักๆกันนะ
อืม
แต่นั่นซึ่งยินซื้อกันน้ำลายไหลอะไรอย่างนี้
อืม
เอาซะเถอะ
มื้อนี้คุณสามีเพิ่นนั่น
อืม
ไปมุงหลังคาซอยพ่อเฒ่าค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้มากินน้ำเนาะเอาผู้ลุงเขากองแทนมาเนี่ย
อืม
เฮ็ดบุกหน้าบ้านก็เลยเฮ็ดซอยพ่อเฒ่าเนาะ
เนาะ
อืมแบบ อืมกันแท้นะโคตรเด็ดเลยคุณลุง
อืม
กรุบกรุบแห้งนะ
ฟังเสียงเพิ่นพี่น้อง
อืม อืม จวดจัด
งาน
อืม
ม่วนใจม่วนใจ ของแสบอีสาน บ้านเฮา พูด
พันผัก
กินคำหน่อยมันบ่เต็มผงแก้มกินคำใหญ่ๆ ตุ้ยแก้วโอ
ลอกแล้วนะ
้
อืม ในรถ
อ่า
อืม กินแบบบอกเด็กคุยกันเลย
อืม <laughs> นับจนเป็นว่าบ่ได้คุยต่อเพราะว่าเสียเวลาหยัง
อืม
<laughs>
เขาจะมาสูบน้ำให้เขา
อืม
ออกอ่ะค่ะ เอาแตงมันเราถืออะไร อืม น้ำเนี่ย อืม อืม อืมข้าขนาด อืม
พืชสวนครัวรั้วกินได้เพิ่นว่า
อืม
อืมผักธรรมศาสตร์บ้านเฮา
มันละ มันละกินหัวบ้านแม่ป่าได้นี่
ม่วนมันใส่
ว้าย
อืม
แตกปัวปัว
โอ้
อืมอ่อนครับ
คัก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  กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย นอนก็หลับดีกินอิ่มๆ อืม แบบบ่ได้ฟังเสียง บักแตงกับปลูกอยู่นะที่สวน อืม
ฟังเสียงแขกเลยพี่น้องเด้อ หิวข้าวแห้ง <laughs> บ่ได้คุยกับผู้ลุงเลย แล้วก็พึ่งลงอันห่านมาว่างหันเนาะ โอ้ยเบิ่งนะผักขี้ดิวอันนี้รวนมาแล้วเรียบร้อยได้นี่เด้อพี่น้อง บิ้ว <laughs> ปลากิริวพันเนื้อบังจักบาทกันนะ แล้วแม่นว่ามันคือแซ่บแท้เนาะติ อืม เนื้อร้านนี้บ่เคยเห็นผิดหวังเลยจ้ะ อร่อยมาก ได้นะสีสวยมาก มาละ กินเนาะ เอา อืมกันแท้นะ อืมอยากหลับ
ไม่คุยน้ำแดงกำลังแซ่บ
สายโหดเจอสายโหดค่ะพี่น้อง
อืม
อืม
แนวคนแขวดีหกสิบปียังแขวเนาะ
<laughs>
<laughs>
หกสิบปีแขวเต็มปาก
อืม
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 คักนะ อืม
ม่วนลูกม่วน
อืม
มันได้คำที่จาก หรือบักใหญ่เฮา
แกงกำลังได้
อืม ม่วนเอาห่อไปหมดส่วนตัวอย่างนี่แหละของมันแซ่บ
อืม อืม
มันต้องเอาน้ำไว้ข้างล่างน้ำมันยังคัก เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยว้าว
<laughs> คักขนาด กันแท้นะ อืม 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 ปกติน่ะ กันแท้หน้าน่ะพ่อลุงได้เป็นคนพากิน นึกว่ามันสิหยาบนะแล้วบอกว่าส่วนนี้มันกินได้มันกรุบๆนะโอ้กินมาเลยแบบนี้
ของแซ่บตัว
อืม น่ากิน
อืม
เอาลุง
อืม
เหลือตอนเดียวตอนไงอืมเอาเอาตอน
อืม
เพราะยังเบิดเอามีดมาค่ะเอามาโซ่ <laughs> เบิดแล้วโลหนึ่งไหม
อืม
สองคนโลหนึ่งคือเก่าแซ่บ อืม
มีคลิปหน้าย่านนี่เอาสองกิโลเด้
นั่นมาคนละโลมาลุง
อืมมันยังเต็มพุงไหม
อืม
ฮะ
อืม
ว้า
อืม
เหรียญย่างขนาดเลย เออห่อกระเทียมหน้าครับพี่น้องเอ้ยแซ่บแก้วถ้วยหนึ่งความสิหมดหรอก ตุ้ยหลาย
อืม มันแพ้นะ
อืม
แบบ
อืม
กรุบๆเนาะ อืมแจ่วก็แซ่บแซ่บร้านเคยเฮ็ดเนาะ
เว้ย
อืม
กุกมาบนใกล้ๆ
อืม กูมาจากตะการ
<laughs>
อืม
คือหมดแล้วเฮา
หมดแล้ว เฮาชนะเลิศ
อืม โอ้ยกินจนเจียงเฮาส่งเอาสองกิโลรุ่น
อืม อืมผักกาดหินก็พอดีนะพี่น้องเนาะ
ว้าย
บ่หินแห้งนะเฮาปลูกเองเนาะ
อืมของสวนเนาะ ปลอดสารพิษ
อืม
ปลอดสารพิษนะจ๊ะ
อืม เบิดละ
อืม
อืม โอ้ยเบิดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้จ้า ซอยจุค่ะตามกับพ่อลุงค่ะ
เอาจนเกลี้ยง
ถ้ามัก ถูกใจคลิปนี้เด้อค่ะ กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อลุงกับตามนั่นเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้จ้าค่ำแล้วค่ะบรรยากาศค่ำๆมาฝากมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ตามขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ
สวัส
สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ